น้องอาชี น้องอาชีพูดดิ
น้องอะไร
บ่เอา อ่ะ ไปกับพี่ไอซ์ไป ให้พี่ไอซ์อุ้มไปให้พี่ไอซ์อุ้มไป
ฮะ ฮะ มา ฮะ
ให้พี่ไอซ์อุ้ม
ลุงพลเหรอครับ
ให้พี่ไอซ์อุ้ม
เมื่อกี้เดินเห็นใส่เสื้อสีแดงๆสีแดงนั่นอยู่ในโกนอยู่ในโกน
เขามาแจกเลย
ใช่ครับรับได้เลยกินไอติม ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเห็นผ่านทีวีบ่อยๆแต่ว่า4 เดือนที่ไม่ได้มาเจอคนเยอะขนาดนี้ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับยังไงก็วันนี้มาร่วมทำบุญกันก็ขอบคุณทุกท่านมีงานอื่นๆยังไงก็ติดตามกันต่อไปด้วยและอย่าลืมดูอมรินทร์ทีวีกันต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ